Morning Breakfast with Amy ค่ะ มารับประทานอาหารเช้าร่วมกันและแบ่งปันพระพรด้วยกันนะคะ ทุกปัญหาที่คุณเผชิญ พระเจ้าทรงเตรียมทางออกที่ดีที่สุดให้คุณเสมอ วางใจในพระเจ้า ให้พระองค์นำทางในทุกๆวันนะคะ ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย นอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อถูกทดลอง พระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วย เพื่อพวกท่านจะมีกำลังอดทนได้ ข้อพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสาม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่สอนข้าพระองค์ให้ดีขึ้นในทุกๆวัน และขอบคุณบทความดีๆจากเพจเดินกับพระเยซู ข้าพระองค์ขอขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณ ความรัก และพระพร ที่ทำให้ข้าพระองค์มีวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านนะคะ